วีโก้นะครับคันนี้เข้ามาด้วยอาการควันดำนะครับ สารบำรุงเครื่องครับ พี จี วัน อันนี้เติมก่อนทำการ รันระบบนะครับเติมน้ำยาล้างหัวฉีดครับในการต่อตรงระบบล้างตรง
หลังจากล้างหัวฉีดแบบต่อตรงเสร็จสิ้นนะครับ จะทำการเช็คระบบเครื่องยนต์ทั้งหมดนะครับ ก็คือล้างปีกผีเสื้อนะครับ ล้างท่อไอดีท่อร่วมต่างๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอุปกรณ์ส่วนต่างๆนะครับ ภายในเครื่องยนต์นะครับ ที่เกิดการเสียหายขึ้น เห็นไหมครับภายในท่อไอดีนะครับ มีเขม่าคราบต่างๆ ติดอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นสาเหตุของให้เกิดควันดำ ถ้าท่อไอดีมีเขม่าอุดตันจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง สร้างมลพิษควันดำให้กับรถยนต์ สอง รถวิ่งอืดใช้งานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ การดูแลรักษาคือถอดท่อร่วมไอดีมาล้างทำความสะอาด เพื่อนำอากาศเข้าสู่เครื่องยนต์ได้สะดวกยิ่งขึ้น รถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ ควันดำของรถยนต์จะเบาบางลง และสร้างมลภาวะที่ดีให้กับอากาศ จากนั้นครับเติมสารเคลือบบ่าวาล์วผลิตภัณฑ์หล่อลื่นที่จะช่วยปกป้องบ่าวาล์วลดการสึกหรอของบ่าวาล์วและทำให้บ่าวาล์วแข็งแกร่งขึ้น
นี่ก็ทำการ แก้ไขเปลี่ยน ทำการล้างหัวฉีดตรงนะครับแล้วก็ล้างท่อไอดีอันนี้ถือว่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่อไอเสียนี้ดำเลยนะครับ นี่ครับคราบสิ่งสกปรก ที่ออกมาจากการล้างท่อไอเสียนะครับ อีกทีครับ
ต้องมาลายนตการ ตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ลดควันดำสอใหญ่ยนต์จูนิ่ง ในอำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม อีกหนึ่งอู่ตัวแทนมาตรฐาน ในเครือชมรมรวมช่างด้วยใจ ที่ท่านไว้ใจได้ บริการซ่อมเครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์เบรกคลัตช์ขัดไฟหน้า บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เต็มระบบ flushing น้ำมันเกียร์ เอ ที เอฟ ซี วี ที โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หก สี่ หรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สี่ มาลายนตการ ช่างเอ นครปฐม